ชีวประวัติ ปฏิปทา และพระธรรมเทศนา ของหลวงปู่แหวนสุจิณโณ พระอรหันต์แห่งดอยแม่ปั๋ง เสนอ ตอนที่ สิบแปด เรื่องเครื่องรางของขลังและการปลุกเสก ในด้านเครื่องรางของขลังและการปลุกเสก หลวงปู่แหวนท่านพูดอยู่เสมอว่า คนเรานี้แปลก เอาของจริงคือธรรมะให้ไม่ชอบ ไปชอบเอาวัตถุภายนอกกันเสียหมด ที่พึ่งที่ประเสริฐ คือพระรัตนตรัยนั้นเป็นของประเสริฐอยู่แล้ว แต่กลับไม่มีใครสนใจ พากันไปสนใจแต่วัตถุภายนอก จึงอาจกล่าวได้ว่า เมื่อคนเราไม่สามารถจะเอาคุณพระรัตนตรัยมาเป็นที่พึ่งของตนได้ เพราะอินทรีย์ยังอ่อน อบรมมายังไม่เข้าถึงเหตุผล จะถือเอาวัตถุภายนอกเช่น พระเหรียญ ซึ่งเป็นรูปเหรียญรูปแทน เป็นสัญลักษณ์ของพระพุทธเจ้านั้นก็ดีเหมือนกัน ถ้าผู้นั้นรู้ความหมายของวัตถุนั้นๆ หลวงปู่ท่านให้ข้อคิดในทางธรรมะว่า วัตถุมงคลเหล่านั้นหากจะนำไปป้องกันตัว ถ้าหากกรรมมาตัดรอนแล้วป้องกันไม่ได้ ไม่ว่าสิ่งไหนจะไปต้านทานอำนาจของกรรมนั้นไม่มี แต่ถ้าผู้นั้นรู้ความหมายในวัตถุนั้นๆว่าเขาสร้างขึ้นมาส่วนมาก เขาใช้สัญลักษณ์ของผู้ที่ทำแต่ความดี การมีวัตถุมงคลไว้ติดตัว ก็มีไว้เพื่อเป็นเครื่องเตือนสติปัญญาของตนเอง ไม่ให้ประมาทในการกระทำของตน ต้องทำแต่ความดีเสมอ เพราะโลกเขาบูชานับถือแต่คนดี เรามีของดีอยู่กับตัว ก็ต้องทำแต่ความดีอย่างนี้แล้ว ก็นับได้ว่า ผู้นั้นได้ประโยชน์จากวัตถุมงคลนั้นๆเมื่อเวลาลูกศิษย์มีความสงสัยว่า พระก็ดี เหรียญก็ดี ที่หลวงปู่ทำพิธีแผ่เมตตา ให้มีคนนิยมกันว่าดีอย่างนั้นดีอย่างนี้ หลวงปู่เสกด้วยคาถาอะไร หลวงปู่ตอบคำถามเช่นนี้ว่า ที่กล่าวว่าแผ่เมตตาวัตถุมงคลนั้น ท่านไม่เคยปลุกเสกพระอะไรเลย เคยแต่สวดสรรเสริญคุณพระรัตนตรัยเท่านั้น แล้วตั้งสัจจะอธิษฐานให้เกิดสิริมงคลแก่ผู้ที่นับถือกราบไหว้ จะอธิษฐานเพียงเท่านี้ไม่มีคาถาสำหรับเสกให้ขลังอย่างนั้นอย่างนี้แต่อย่างไร ท่านใช้บทต่อไปนี้คือ ติรัตนนามการคาถา โยสันนสินโน วรโพธิมูเลเป ตัสสานุภาเวนะหะตันตรายโย บางทีหลวงปู่ใช้บทว่า พุทโธโยสัพพปานินัง สรณังเขมมุตตมัง ธัมโมโยสัพพปานินังสรณังเขมมุตตมัง สังโฆโยสัพพปานินังสรณังเขมมุตตมัง อิติปิโสภควา เปพุทโธภควาติ สวาขาโตภควตาธัมโม ปัจจตังเวทิตโบวินยูหิติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ปุญญักเขตังโลกาสาติ คาถาสวดนมัสการคุณพระรัตนตรัยเหล่านี้คือบทที่หลวงปู่ใช้สวดเวลามีพิธีแผ่เมตตา เกี่ยวกับการปลุกเสกท่านพุทธาภิเษกซึ่งปัจจุบันทำกันโดยทั่วไป ทั้งเป็นการราชทั้งเป็นการหลวง เกี่ยวกับเรื่องนี้หลวงปู่ท่านให้ทัศนะว่า ถ้าเข้าใจวิธีพุทธาภิเษกไปปลุกเสกวัตถุต่างๆที่สร้างขึ้นสำหรับเป็นเครื่องหมายแทนองค์ของพระพุทธเจ้านั้น การเข้าใจเช่นนั้นนับว่าไม่ถูกต้องตามความเป็นจริง โดยท่านให้เหตุผลว่า พระพุทธเจ้าท่านเป็นพระตั้งแต่เรายังไม่เกิด ท่านเป็นพระพุทธมาก่อนพวกเราหลายร้อยหลายพันปีแล้ว ถ้าใครไปปลุกเสกวัตถุให้เป็นพระพุทธเจ้าแล้วนับว่าผิด เราเองเป็นเพียงสาวก จะไปทำวัตถุซึ่งเขาสร้างเป็นสัญลักษณ์แทนองค์พระพุทธเจ้า ให้เป็นพระพุทธเจ้าได้อย่างไร วัตถุที่เขาสร้างขึ้นนั้นสำเร็จเป็นพระแล้วโดยสมบูรณ์ตั้งแต่เขาสร้างเสร็จ เพราะเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่าเป็นรูปเปรียบรูปแทนของพระพุทธเจ้า ดังนั้นวัตถุนั้นๆจึงเป็นพระโดยสมบูรณ์แล้วตั้งแต่เขาสร้างเสร็จ จะไปปลุกไปเสกให้เป็นพระอีกไม่ได้ หลวงปู่ท่านเรียกพระพุทธรูปว่าพระบรมรูป ท่านกล่าวว่าพระบรมรูปของพระพุทธเจ้านั้น แม้จะทำสำเร็จขึ้นจากวัตถุใดๆท่านก็สำเร็จเป็นพุทธะในความหมายแล้วอย่างสมบูรณ์ เพราะวัตถุนั้น เขาสมมุติเป็นสัญลักษณ์แทนองค์ของพระพุทธเจ้า แม้จะเป็นเพียงวัตถุ เราก็ควรกราบไหว้บูชาได้ด้วยความสนิทใจ ไม่มีวิชาคาถาอาคมใดๆ ที่จะมาปลุกเสกพระพุทธเจ้าได้ เพราะสำเร็จเป็นพุทธะตามความหมายที่เราได้สร้างขึ้นแล้ว ที่เรียกกันว่าพุทธาภิเษกนั้นควรจะเรียกว่าพิธีสมโภชพระหรือพิธีนมัสการพระจึงจะถูกต้องตามความเป็นจริงดังกล่าวมาแล้ว สำหรับการทำน้ำมนต์ก็ดีท่านมักใช้บทมงคลจักรวาลน้อย สมัยก่อนผู้คนยังไม่รู้จักท่านมากเหมือนปัจจุบัน เวลาชาวบ้านเอาน้ำไปถวายขอให้ท่านเสกให้ เช่นเขาจะบอกว่าคนนั้นคนนี้จะคลอดหรือคนนั้นคนนี้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ขอให้หลวงปู่เสกน้ำมนต์ให้ด้วยบางทีท่านนึกสนุกขึ้นมาท่านก็จะพูดว่าเออ เวลาอย่างหนึ่งเขาก็ไม่บอกเรา เวลาจะคลอดจึงมาบอกเรา ทำให้ลำบากพระเจ้าพระสงฆ์แทนที่จะไปหาหมอที่โรงพยาบาล เวลาท่านเสกน้ำมนต์ท่านก็จะเสกดังๆว่า สัพพบุทธานุภาเวนะ สัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะ เป็นต้น สัพเบเตโรกาสัพเบเตบยา เป็นต้นวินัสสันตุสดาสุทถีภวันตุเต เอาหายโรคหายภัย อายุมั่นขวัญยืน นี้ คือคาถาขลังของหลวงปู่แหวนสุจิณโณ